แต่มาเดี๋ยวนี้ มันจะเป็นธุรกิจออนไลน์ รูปแบบมันก็คล้ายๆกับ เครือข่ายเหมือนกัน แต่มันจะต่างตรงที่ว่า จะเอาระบบ ขายแบบอะไรขายปลีก เขาแบ่งเป็นขายปลีก ขายส่ง แล้วก็ศูนย์กระจายสินค้าเหมือนกับร้านสะดวกซื้อเป๊ะเลย นะระบบเนี่ย เขาจะไปก๊อปปี้ตัวข้อ2ไอ้ข้อ3เนี่ยจะไปก๊อปปี้ข้อ2เห็นยัง ข้อ3จะไปก๊อปปี้ข้อ2มา เอามาทำอย่างนี้ ขายปลีกขายส่งศูนย์กระจายสินค้าเหมือนกับ ร้านขายเบียร์ขายเครื่องดื่ม ขายโค้กขายน้ำโค้กน้ำโค้กน้ำพวกนี้นะ หรือขายสินค้าหรือขายเกี่ยวกับ เป็นศูนย์กระจายสินค้าเห็นไหมใครจะมีเป็นเจ้าของ dealer ประจำจังหวัดประจำภาค ประเทศอย่างเงี้ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะนี่คือรูปแบบในการขายแบบใช้คือสามารถ ตั้งสินค้าโชว์ได้ มันจะดีตรงนี้คือเอาสินค้าโชว์ตั้งได้ขายได้โดยสามารถตั้งสินค้าแล้วก็สามารถที่จะมาโปรโมทได้ ไม่ใช่ คือสามารถทำงานพร้อมกันร่วมกันระหว่างแบรนด์กับ ตัวแทน เจ้าของแบรนด์ก็โปรโมท แต่ไม่ขายนะเข้าใจไหม โปรโมทอย่างเดียว ทำตลาดให้อย่างเดียวโปรโมทให้อย่างเดียว แต่ไม่ขาย จะให้ตัวแทนขาย ใช่แทน แต่ ท่านต้องไปดูละเอียดที่หนึ่งนะ บางแบรนด์ เจ้าของโปรโมทเอง แล้วก็ให้ตัวแทนขายนะฮะ พอถึงระยะหนึ่ง เจ้าของแบรนด์ขายเอง เป็นไง ลอยแพดิ ไปลอยแพตัวแทนเลย พอรู้สึกว่าแบรนด์เริ่มดังขึ้นละ พอแบรนด์ดังปุ๊บ เจ้าของแบรนด์ขายเองอันนี้ต้องทำระวังนิดนึง เมื่อไหร่เราไปทำตลาดให้เขา ไปขายไปอะไรเขาแหละเมื่อไหร่สินค้านี้เริ่มดังติดตลาดปุ๊บ นี่คือ ต้องไปดูอุปนิสัยของเจ้าของแบรนด์ด้วย เจ้าของแบรนด์มีความซื่อสัตย์ไหม ถ้าเกิดเจ้าของไม่มีความซื่อสัตย์ เฮ้ย มันติดตลาดแล้วว่ะ เฮ้ยขายเองดีกว่า เสร็จเลย มีฮะมีประสบการณ์ เคยมีรุ่นพี่บอกว่าพอแบรนด์ดังระยะหนึ่ง เจ้าของแบรนด์ขายเองตัวแทนแบรนด์ถูกลอยแพถ้าต้องระวังนิดนึง มีฮะธุรกิจออนไลน์ก็มีเหมือนกัน ถ้าต้องไปดูเรื่องอุปนิสัย7ข้อที่ผมเคย ไลฟ์แล้ว ในการจะเลือกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง นะฮะมีอยู่7ข้อนะต้องระวังนิดนึง เป็นระบบขั้นนี้ มันคล้ายๆตัวนี้ด้วยแล้วมันคล้ายตัวนี้ด้วย คือธุรกิจออนไลน์เนี่ย มันเอาข้อ2ข้อ3ข้อ4คือใช้ข้อ2ข้อ4เอามายำกันน่ะ เอาข้อ2แบบแฟรนไชส์แล้วเอาข้อ4แบบ network เอามายำรวมกัน มากลายเป็นข้อ3ธุรกิจออนไลน์ ยุคนี้ นะยุคนี้นะ จะต้องเอาข้อ2ข้อ4เอามายำรวมกัน แล้ว เจ้าของแบรนด์ต้องเป็นคนที่มือสะอาดซื่อสัตย์ แล้วให้ดีสุดอย่ามีหลายหุ้นส่วน ฮะ ถ้าหุ้นส่วนเยอะทะเลาะกันเลยนะ ท่านเวลาท่านไปเลือกเจ้าของแบรนด์ในธุรกิจออนไลน์ท่านต้องเลือกที่มีหุ้นส่วนน้อยที่สุด ธุรกิจออนไลน์มันจะไปไม่ไกลเพราะหนึ่ง การมีหุ้นส่วนสำคัญมาก หุ้นส่วนเจ้าของแบรนด์ จะต้องมีหุ้นส่วนที่โปร่งใสซื่อสัตย์อย่างน้อย ถ้าให้ดีนะฮะอย่าให้มีเกิน2แล้วกันหรือมีคนเดียว บริษัทแบรนด์นี้ เชื่อได้ควรจะมีคนเดียวให้ดีสุด เมื่อไหร่มีความโลภ จุดหายนะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าอะไรครับ ธุรกิจข้างนอก ใช้ความโลภ กับความกลัว เขาเรียกเป็นศาสตร์การลงทุนอย่างหนึ่งข้างนอกนะฮะ ความโลภความกลัวในการสร้าง แบรนด์สร้างธุรกิจ แต่ธุรกิจออนไลน์แบรนด์ไหนก็แล้วแต่ ยังใช้ mindset แบบข้างนอกมาใช้นี่ ต้องระวังนะฮะ มีอย่างเดียวคือต้องใช้ความกล้าความกลัวเท่านั้นเองในการสร้างธุรกิจของเราเช่นเดียวกัน เมื่อเรามาทำธุรกิจออนไลน์ เราต้องมีความกล้าความกลัวในการสร้างธุรกิจแล้วในเรื่องของความเป็นคนดีนะคนดีในการที่จะท่านจะมาออกมาหน้ากล้อง มาให้ความรู้ความเชื่อ มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณท่านต้องมีสิ่งเหล่านี้ ถึงจะสำเร็จ ถ้าไปเอาแบบแนวคิดข้างนอกมา ท่านจะต้อง มีปัญหาเนาะเพราะฉะนั้น นี่คือในรูปแบบของธุรกิจออนไลน์ จริงไหมการออกมาหน้ากล้องออกมาทุกอย่างท่านต้องโปร่งใส หนึ่ง ท่านต้องเป็นคนดี mindset วิธีคิดท่านต้องดีอ่ะ เพราะคนไม่ได้ซื้อสินค้า ไม่ได้ซื้อบริษัทแล้วเขาซื้อที่ตัวเรา ตัวเราต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือ นะ น่าเชื่อถือเกิดจาก เขาเชื่อเราเขาชอบเรา นะฮะและเกิดความเชื่อมั่นในตัวเรา ความเชื่อมั่นมันถูกพัฒนาไประยะ1 ปี 2 ปีมันเกิดความเชื่อถือเกิดความศรัทธานี่คือธุรกิจออนไลน์ มันมีโครงสร้างอย่างนี้จริงๆท่านเพราะฉะนั้น การมาทำธุรกิจออนไลน์ให้เกิดมีความแบบ ถาวร มีความยืนยาวต้องใช้หลักการนี้ครับเพราะว่าผม มาสัมผัสแล้วผมบอกว่าถ้าเรายังใช้ mindset อย่างข้างนอกนะเอามาสร้างธุรกิจให้นี่นะ มันจะไปไม่ยาว เพราะว่าไงฮะ มันเห็นหน้ากันไงอย่างเงี้ย ท่านก็เห็นผมผมเห็นท่านนะ <laughs> ใช่ไหม ผมทำอะไรแบบมันเห็นกันเลยอ่ะ มันปกปิดกันยาก ความรู้สึกยังปกปิดไม่ได้เลย การออกมาไลฟ์สดนะฮะ คนเห็นนะ <laughs> คนเห็นว่าโอ้คนไลฟ์สดมีความรู้สึกยังไงมีความคิดแบบไหนมันอ่านกันออก เพราะฉะนั้น มันจะเอาพฤติกรรมแบบข้างนอกเอามาสร้าง personal brand หลอกยากเพราะฉะนั้น ผมบอกได้ว่าใครมาทำธุรกิจออนไลน์ อย่างน้อยนะฮะ มันต้องมีศีลธรรมอ่ะ มันต้องมีศีลธรรมเพราะว่า มันเป็นเรื่องจิตวิญญาณ มันหลอกไม่ได้ เพราะความรู้สึกความคิด จิตวิญญาณอารมณ์ มันหลอกใครไม่ได้ ท่านอยู่นอกห้องหรือในห้องท่านเห็นผมอยู่อย่างเงี้ย มันปกปิดความรู้สึกปกปิดความคิดปกปิดจิตวิญญาณอารมณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้น การสร้าง personal brand มันเป็นเรื่องที่ บอกว่ายากก็ยาก บอกว่าง่ายก็ง่าย มันก็ยากยากง่ายง่ายนะเขาเรียกง่ายง่ายภาษาเลยนะ